เนี่ยค่ะทุกคน ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ แต่สาวมุกดาหารมามืดเนาะเนี่ยค่ะทุกคนท้องฟ้าสวยไหมคะ แต่สาวมุกดาหารมามืดค่ะวันนี้ มันหน้าหนาวด้วยนะคะ ฤดูหนาวเนาะ ฤดูหนาวท้องฟ้าก็จะมืดไวนะคะเพื่อนๆ แต่ท้องฟ้าวันนี้สวยจัง น้ำนะคะ น้ำตัดกับท้องฟ้า เหมือนดอกไม้เลยอะ จริงๆ ถ่ายภาพท้องฟ้าค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้สาวมุกดาหารมาเดินนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ มันมืดเร็วเนาะ ก็เลยเนี่ยค่ะ แต่ท้องฟ้ายังสวยอยู่ อันนี้คือท้องฟ้านะคะทุกคน
It's dark whereas it looks really bright.
เรามามืดไง
If you want to get focused, just pinch it out, you know?